สวัสดีค่ะ เช้าเช้าเอาบรรยากาศสวนมาฝากนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงปุ๋ยนะเมื่อวันก่อน ลงปุ๋ยแล้วปุ๋ยไม่พอนะคะ ยังขาดอยู่3ต้นนะคะ อยู่ข้างล่างนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปลงปุ๋ยกันนะคะ เอาบรรยากาศสวนเช้าๆนะคะ มาฝากเนาะ แดดไม่ออกนี่อากาศจะเย็นสบายมากเลยนะคะ ช่วงเช้านะคะ วิว 360 องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปนะคะ ตรงข้างล่างตรงนู้นนะคะ ตรงคลองน้ำนะคะ มันจะมีธารน้ำอยู่ เดี๋ยวเราจะไปลงปุ๋ยทุเรียน3ต้น ไปค่ะ ตรงนี้ก็เป็น ต้นมะม่วงนะคะ มีมะม่วงกับมี ขนุนนะคะ สับปะรด พอได้กินนะคะ มันเคยติดลูกมาแล้วนะคะ มะม่วง แต่ว่า มันก็หล่นนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูแลเขา ไป เดี๋ยวไปต่อ ลำธารนะคะ เห็นลำธารหรือยังคะ ได้ยินเสียงแล้วเนาะ ลำธาร เดี๋ยวซูมให้ดู จะเป็นลำธารนะคะ ลำธารอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ยังหญ้ารกอยู่นะคะ วันนี้ไม่พาไปก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยพาไปเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปลงปุ๋ยนะคะ ก็จะมี3ต้นนี้ค่ะที่ยังไม่ลง พอดีปุ๋ยหมดพอดี นี่ต้นนี้1ต้น ตรงนู้นอีก1ต้น แล้วก็ ถัดไปอีกนู้นนะคะ ตรงนู้นอีก1ต้นนะคะ แปลงนี้เราก็จะวางระบบน้ำไว้หมดแล้วนะคะ น้ำก็เอามาจากบ่อข้างบนนะคะ แล้วก็เปิด นะคะ ไหลลงมาอ่ะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปให้อาหาร ต้นไม้ก่อนนะคะ เราเจอกันขอบคุณค่ะ